สวัสดีค่ะ รวมรีวิวในแบบของญาคลิปนี้ ญาจะพามาแกะกล่องชุดดอกสว่านเจาะเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดดอกสว่านเจาะเหล็กนะคะ 13 ดอกต่อชุดนะคะ เซ็ตกระทัดรัดนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
รวมส่ง300
อ๋อ ชุดนี้ที่ค่าส่ง 79 บาทนะ ใช่ไหม
แต่ร้านก็ส่งของไวมาก ผ่านขนส่งเบสเอ็กเพรส
อันนี้เป็นตัวล็อกเหรอหรืออะไรอะ
ครับ
ถ้าแกะแล้วจะหักเลยไหมเนี่ย
ต้องดึง
ตัดออกเลยอะเหรอ อ๋อ ตรงนี้ก็เลยเป็นเลขซ้อน2ตัว เพราะว่าเล็กสุดจะเป็นเบอร์ 1.5 ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตรงชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 2 แล้วก็จะเป็นชิ้นข้างใน คือเบอร์ 2.5 ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ 3 แล้วก็เรียงมาตามนี้เลย ก็คือ 3.2 3.5 4 4.5 4.8 5 5.5 6 6.5 นะคะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เป็นแบรนด์นี้นะคะ Made in China จัดไปค่ะ 13 ดอก เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แล้วก็ราคาไว้ให้นะจ๊ะ